Nonny.com
ทุกคน ก็คือเมื่อกี้ลงมาแล้วพ่อก็ให้กล้องมา
นนนี่มานี่เลยมานี่เลย
อะไร
นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ฮะ
โฆษณามาแล้วที่หนูไปถ่ายบางแสนน่ะ
โฆษณาเลยที่เราไปถ่ายที่พัทยานะ
ถ่ายทั้งวันน่ะถ่ายทั้งวันน่ะ
จริงเหรอแล้วพ่อดูยัง
ถ่าย8 ชั่วโมงอะออกมาประมาณ 3.33 วินาที
ใช่เหรอเฮ้ยไหนเราอยากเห็นอะสวัสดีค่ะทุกคนกับโวช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
อยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อ
คนบอกว่าแบบอยากเห็นคลิปถ่ายกับพ่อไม่ได้ถ่ายคลิปกับพ่อนานแหละ
พ่อรับค่าตัวนักแสดงเลยนะ
นับค่าตัว แล้วก็ใครคะ
อยู่กับแม่ด้วย
วันนี้เป็นคลิปแบบ exclusive เลยนะคะที่เราจะมานั่งดูคลิปอะไร
นนนี่ไปถ่ายโฆษณามาเพิ่งรู้ว่าเขายิงโฆษณาแล้วแต่ว่ามันอยู่บนโซเชียลมันอยู่บน Facebook กับ YouTube ก็เลยเรียกมานั่งดูทำ reaction
ใช่ เป็นโฆษณา 62 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะขอบคุณที่เลือกหนูไป <laughs> เลือกหนูไปแสดงนะคะก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นมากก็คือถ่ายทั้งวันมาเรามาเริ่มดูกันนะคะ
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง
ว้าว
นี่ก็คือเราเห็น
เห็นโลก
น้องคนนี้เขาแบบว่านั่งเปิดหนังสือเป็น10 รอบ
เห็นความคิด
นนนี่เงียบๆดูก่อน
เห็นความฝัน
เอาไหนอะนนนี่อะ
เห็นความรัก ความห่วงใย เห็นความใส่ใจ
ไฟติด ไม่ถามเฮ้ย
มาแล้ว
เห็นความสำเร็จ
มาแล้วไปแล้ว
อ้าวจบแล้วเหรอ เดี๋ยว
อุ๊ยใครนะน้องไปใช่ไหม
สำหรับเรา
ใช่จะไป
สไปอ่ะ
เรามองเห็นความสุข เพราะความสุข
ว้าวตอนถ่ายไม่เจอแล้วนะ
มักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี
เอา แล้ว หนูไปไหนแล้ว ไม่
แก่คนไทยทุกคน
เอาสีนี้เหรอ
ด้วยความยั่งยืน
จบแล้วโอ้ว้าว
จบแล้วไม่เขาอาจจะแบบรวมภาพตอนท้าย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
บายบาย
อ้าว
จบแล้วครับ
โอเคปิดคลิปค่ะ
อีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบขอดูอีกรอบหนึ่ง
นี่
เห็นความส
เห็นหนูไหม
ทำไมผมเป็นงั้นนะหัวเปียกเลยอะ
ำเร็จ
เดี๋ยวเขาอยากให้เห็นว่าเราอ่ะใช้พลังงานไฟฟ้าในการชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตโทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้แล้วก็มีอันนี้คือไปถ่ายแบบ กลางทะเลทุกคนแล้วเราวิ่งประมาณเป็น10 รอบ
หมายถึงว่าไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยเรามีชีวิตเราเอาไปสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน้องนนนี่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็เอากล้องมาถ่ายแล้วก็นี่ไง แล้วก็
เห็นความส
นี่ไงไปชาร์จโทรศัพท์แล้ว
วิวพุ่งเลย
ำเร็จ
ก็ถ่ายประมาณวันหนึ่งอะ <laughs> ออกมาแค่นี้ไปดูเบื้องหลังดีกว่าพ่อไปแอบถ่ายมาไว้ว่าตอนที่เขาถ่ายแล้วก็ถ่ายเขาอีกทีหนึ่งเป็นซ้อนกล้องเข้าไปนะครับว่า เป็นยังไง
อันนี้ก็คือเป็นชุดแรกนะคะที่เราใส่ไปนะก็คือเขาทำแบบผมแบบแน่นตึงมากทุกคนจะบอกข้างบนก็คือแบบมัดเป็นทรงที่ไม่เคยทำเลย
ไปแต่ตัวเขามีช่างแต่งหน้าให้กับเอาเตรียมชุดไป
ใช่ ตอนนั้นแม่ก็มาอยู่ด้วยใช่ไหมตอนที่เขาแต่ง
ใช่แล้ว
เซตแรกก็คือจะเป็นเซตที่แบบว่าขึ้นมาในโฆษณาเมื่อกี้ที่ฉากแบบตึ้ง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 อย่างนี้ก็คือเขาอยากให้ถ่ายใช้กล้องเราเลยแล้วก็กดอัดมาเลยแล้วฉากนั้นนะคะคือไปถ่ายฉากแรกเลยแล้วคือแบบข้างนอกอ่ะมันอบแล้วมันร้อนมากทุกคนแล้วแบบเหงื่อตกอ่ะ
ต้องอดทนนี่เป็นนักแสดง
ที่เขาให้พูดอะไรก็ได้ใช่ไหมบอกว่าจะพูดอะไรก็ได้ตอนนี้ก็เลยพูดตอนนี้มันร้อนมากเลยนะคะ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันหมดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกับหัวช่อง nonny.com อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ปิดเทอมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ
ร้อนเลยเว้ย
อ้าวไม่ได้ฉากนี้ไม่ได้ เบื้องหลังนะคะ กล้องเยอะมากทุกคน แล้วแบบพี่ทีมงานเยอะมาก
นนนี่ไม่บ่นเลยนะเวลาถ่ายกับทีมงานใหญ่ๆอ่ะแต่ถ้าเกิดพ่อถ่ายเนี่ยบ่นจังนี่ผู้ช่วยผู้กำกับนะครับกำลังดูอยู่
เหมือนเราได้ไปเห็นแบบว่าเบื้องหลังว่าเขาทำงานกันยังไงการที่แบบจะออกมาโฆษณาเขาเราคิดว่าแบบเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายยากขนาดนั้นแต่ว่าพอไปดูคือใช้คนเยอะมากแล้วก็ทุกคนต้องแบบทำงานกันเป็นทีมมากๆเลย
ติดใจคือเขาจะมีซุ้มอาหาร ประจำกองถ่ายเราก็ไปอย่าหิวอะไรก็ไปกินนอนน้ำเนิ้มขอได้หมดเลย
<laughs> ต่อมาก็คือเป็นฉากที่ถ่ายที่ทะเลนะคะที่เราแบบว่าเซลฟี่ก็วิ่งกันทะเลอย่างสดใสจะบอกว่าฉากนั้นร้อนหนักกว่าเดิมคือแบบ
ฉากนั้นไม่มีผู้กำกับนะให้ถ่ายเอง
วิ่งร้อยรอบอ่ะ
ให้ถ่ายตามสไตล์ของนนนี่ไปไหนอะฉากไหน
อันนี้ตอนที่นั่งไปเติมลิปเองแล้วไม่ต้องพึ่งพี่ช่างแต่งหน้าแล้วตอนที่ไปถ่ายก็คือแม่ช่วยเดินกลางร่มให้นะคะก็คือหามุมนะคะเพราะว่าแบบว่าลมมันก็แบบแรงอะไรอย่างงี้แล้วแดดมันร้อนแล้วมันย้อนแสง
คืออุณหภูมิประมาณ40องศาครับ
หามุม ก็คือไปกันแค่3คนแล้วพี่เขาจะบรีฟให้ว่าแบบว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ส่งคลิปให้พี่เขาเลยก็คือถ่ายด้วย iPhone นี่แหละถ่ายด้วยโทรศัพท์เราเลย
คือถ่ายเสร็จอะส่งคลิปให้ผู้กำกับดูผู้กำกับนั่งรอดูอยู่ในบ้าน
ใช่ใช่
แล้วถ้าเขาไม่พอใจก็วิ่งอีกรอบหนึ่ง
แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าหน้าม้าเปียกมากหน้าม้าแบบไม่ไหวอะ
นนนี่วิ่งไปกี่รอบอะ
ไม่รู้
เยอะอะวิ่งไปเรื่อยๆอะเขาให้วิ่งไปเรื่อยๆอะ
วิ่งเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมอะไรอย่างงี้อันนี้คือเป็นระหว่างรอถ่ายอะไรอย่างงี้เราก็มีแบบพี่ๆคนอื่นด้วยนี่พี่ข้างหลังก็คือพี่ที่แบบว่าทีมงานอยู่ในคลิปโฆษณานะเขาก็แบบรอถ่ายคือจริงๆอ่ะถ่ายจริงๆอ่ะไม่นานมากประมาณแค่ไม่กี่นาทีเองแต่ว่าตอนที่รออ่ะเพราะว่ามันมีหลายคิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รอค่อนข้างนานอยู่นิดนึงเป็นชั่วโมงนี่พูดกับบรีฟค่ะ หน้าตรงนี้แบบตั้งใจมาก อ๋ออันนี้พี่เขาอธิบายคอนเซ็ปต์
คนนี้คือพี่พุ่มกับเหรอ
ใช่
เขาจัดแสงนะครับจัดไฟจัดอะไรก็นานน่ะถ่ายแป๊บเดียวอะแต่ว่าเขาต้องเตรียมการเยอะครับก็นี่เป็นเรื่องปกติครับเราก็นั่งรอไป
คือ มันมีฉากที่เป็นแบบตอนกลางคืนที่แบบว่าเห็นทีมงานตอนกลางคืนใช่ไหมจริงๆถ่ายตอนกลางวันแล้วเขาแบบว่าเอาม่านคลุมแบบจัดทุกอย่างมืดหมดเลยมาดูในโฆษณาคือแสงสวยมากเหมือนตอนกลางคืนจริงๆเหมือนแบบเปิดไฟทำงานตอนกลางคืนจริงๆแล้วตอนนั้นคือกลางวันนะคะเขาแบบจะแสงดีมากอะ
อันนี้หนูเป็นการถ่ายโฆษณาแบบจริงจังนะครับครั้งแรกที่แบบว่า
ใช่ที่ถ่ายร่วมกับคนอื่นด้วย
ที่ถ่ายเยอะๆก็มีนอกนั้นก็มีก่อนหน้านี้เป็นจอรี่แบร์นะครับ
ใช่ไม่ที
จอรี่แบร์ที่ถ่ายในสตูดิโอก็เย็นหน่อย
ฉากต่อมานะคะก็คือเปลี่ยนเสื้อแล้วนะก็คือเปลี่ยนเป็นทรงผมแบบนี้ยังทรงผมเดิมอยู่แต่ว่าเปลี่ยนเสื้อถ่ายในห้องซึ่งฉากนี้ก็ไม่มีในโฆษณานะคะคือจริงๆเราแบบว่าถ่ายไปหลายฉากมากจะแอบมาเปิดให้ดูเป็นฉากที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
เบื้องหลังที่ไม่มีในโฆษณาเพราะว่า
ใช่
เวลามันน้อยมากครับ
นี่อันนี้คือเป็นถ่ายในห้องนะคะ
เดินเข้ามากดกล้องปึ๊บ
ใช่แล้วพี่
แล้วก็
ผู้ช่วยผู้กำกับเขาก็บรีฟนะคะว่าทำยังไงบ้าง
เรื่องบูธสวย นะครับอ่ะขออีกรอบ
รีวิวเสื้อรีวิวเสื้อ
Action
ถ้าเป็นเหมือนมากดกล้องนะคะเหมือนเราถ่ายคลิปเองอะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com อีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเสื้อกันนะคะนี่ก็คือ
นี่ .com
ขอเบรกหน่อยครับ
แบ็คจ้า
เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วจ้าคือพี่เขาดูดีใจมากที่แบบจบซีนแล้วสักทีอะไรอย่างงี้มีฉากหนึ่งเหมือนกันฉากนี้ก็คือเปลี่ยนทรงผมแล้วนะคะเป็นทรงผมแบบรวบตึงฉากนี้ก็ไม่ได้ใช้นะทุกคนเป็นฉากที่แบบว่ากดเปิดไฟถ่าย ring light อะไรอย่างงี้แบบไลฟ์สดอะไรอย่างงี้นะคะ ใช่
Action
แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือฉากสุดท้ายเป็นฉากถ่ายกับอ่างอาบน้ำเป็นฉากที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูทำเหมือนว่าเราไปเที่ยวโรงแรมอะไรอย่างงี้ก็คือ
เนื่องจากนนนี่ตัวสูงเกินต้องย่อเข่าครับ
ใช่ก็คือย่อตอนนั้นคือแบบเกร็งแบบขาสั่นมาก
Action
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com อีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยว
ก็คือฉากแตะกล้องเยอะมากเหมือนเราถ่ายคลิปเองอะไรอย่างงี้นะคะ
And action.
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวกันนะ คือแบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้ด้านหลังก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
ไปเบียด inner หนู
ตรงนี้ก็คือมีต้นไม้ด้วยนะคะ
ตลกอะตลกย่อเข่าพูดอะ
หนูบอกมีสระว่ายน้ำก็คืออ่างอาบน้ำ
อันนี้จะจบแล้วมั้งฉากสุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อใช่
ถอดปลั๊กไงมีฉากถอดปลั๊ก
ใช่ ฉากที่ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าหนูอะใช้หมดเลย <laughs> ใช่อันนี้ก็คือ
ใช้มือ
เป็นฉากที่แบบว่าวางโทรศัพท์ชาร์จแบตหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมมาเราถ่ายคลิปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะในการเติมแบตเตอรี่อะไรอย่างงี้เนาะ
หมดแล้วเหรอดูทีดูที
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง
คุณมองเห็นอะไร น้องคนนี้ก็ถ่ายประมาณหลายเทปเหมือนกันนะ
ใช่พี่คนนี้เก่งมากเลยเขาดูแบบ inner ได้
อันนี้เขาถ่ายในสตูดิโอไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ ฉากคุณพ่อก็คือแบบ ยิ้มแบบ
เราไม่มีฉากกินข้าวนะ
ดูดิ นี่นอนนี่มาแล้วถอดปลั๊กแล้วก็เสียบชาร์จอะไรอย่างงี้2 ล้านวิว
2,400,000 วิว
นี่สไป
อันนี้เขา200 ล้านวิว
อ้าวของเราน้อยเลย อันนี้คืออะไรอะ
ก็
รถ
รถ EV รถไฟฟ้า
เข้าสู่ปีที่62
ก้าวสู่ปีที่62หนูรู้สึกไงบ้างหลังจากได้ไปทำงานแล้วก็ได้เห็นผลงาน
คือตอนแรกอะแบบตื่นเต้นมากที่จะไปแบบอ้ายหนูจะทำได้ไหม
ไปกี่โมงออกจากบ้านกี่โมง
กี่โมง6 โมง
ตี 5:30มั้ง
ตื่นตี 5:30ออกจากบ้าน6 โมงคือเขามีรถตู้มารับเลยข้างหน้าบ้าน
แอบบอกตอนแรกจะมาถ่ายที่บ้านนั่นนี่
นี่บอก
ไม่ไหวบ้านรก
อย่า <laughs> ได้เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเพราะมันเหมือนเป็นการถ่ายโฆษณาที่จริงจังแบบเป็นกองถ่ายครั้งแรกเลยนะคะของเรา
เพราะว่านี่ยังเล็กอยู่นะมันมีกองใหญ่กว่านี้อีก
ใช่แต่ว่านี้ก็คือ
จะมีเอฟเฟกต์แบบระเบิดอย่างเงี้ยยังไม่ขนาดนั้นนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าอยากเข้าคณะนิเทศด้วยนะเพราะว่าตอนแรกหนูก็แบบว่า
โอ้ อันนะ
จริงก็คือตอนแรกอ่ะก็ยังอยากเข้าแบบว่าบริหารอยู่ใช่ไหมแล้วพอไปเห็นเบื้องหลังเลยเอ้ยมันก็ดูสนุกดีว่าแบบการเข้าถ้าสมมติว่าเราเข้าแบบว่าคณะนิเทศอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้เห็นอะไรอย่างงี้เนาะแต่
รอ
ใช่
ว้าโอ้นี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
เราก็แบบว่าถ่ายรูปไปเก็บทำ port เลยแต่ว่าที่เราจะเข้าอ่ะมันเป็น communication and management ก็คือ
ไปดูแลทั้งกองอ่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนแบบการสื่อสารมากกว่ามันทำให้เห็นว่าการสื่อสารก็สำคัญอะไรเงี้ยแบ่งหน้าที่ว่าคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถทำคนเดียวได้หมดใช่ไหมแต่ละคนก็มีหน้าที่ของแต่ละคนอะไรเงี้ยงานมันก็เลยออกมาดีนะคะเพราะเราช่วยเหลือกันด้วย
อนาคตอยากมีกองถ่ายใหญ่โตงี้ไหม
นนนี่ก็สร้าง production ของตัวเองเลย
Production nonny.com
รอนนนี่เรียนจบอีกหลายปี
นนนี่รีบไปสอบเทียบสอบไลฟ์เสร็จแล้วก็รีบไปยื่น port เข้าให้ด่วนๆเลย
หนูจะติดไหมเนี่ย
อยู่บ้านทุกวันพ่อเหนื่อยมาก
แม่มีอะไรอยากพูดไหมคะ
เอาละไปละไปละไปละยาวละยาว
ลูกถ่ายโฆษณาครั้งแรก
ตื่นเต้นแทนลูกเพราะว่าไปนั่งเฝ้าด้วยตื่นเช้าไปด้วยกันเหมือนกันดูชิวๆตอนนี้ทำได้อยู่แล้วเนาะ
ตื่นเต้นอะไร
ชิวๆด้วยหนูนี่เหงื่อตก
ไม่หรอกคือเรากลัวทีมงานเขาผิดหวัง <laughs> ผิดหวังแบบว่า
แบบไม่น่าเอาโนนี่มาเลยอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าใครอยากดูโฆษณาอีกรอบเพื่อแบบเอ้ยดูไม่ทันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ
อยู่ที่ช่องPEA News นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโอเคไปละยาวละเบื่อละ
โอเคบ๊ายบายก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ควรจะมีโฆษณาใหม่ๆก็ติดต่อมาได้นะคะแล้วก็รอติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ
ขายของขายของ
วันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
นี่ปิดคลิปว้า
<laughs>